โดนกระปุกเกียร์ตัวโม โอ้เธอหวานเจี๊ยบ
ที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งแถวชานเมืองไม่ไกลจากตลาดสดแถวบ้านนัก ที่นี่ไม่ได้ใหญ่โตอะไรมีปั๊มแค่4หัวจ่าย สถานีหยุดรถก็มีที่จอดแค่6คัน บรรยากาศเงียบสงบไม่ค่อยมีลูกค้าในเวลากลางคืน ก้อยใส่ชุดยูนิฟอร์มพนักงานปั๊มสีฟ้าเข้ม พร้อมผ้ากันเปื้อนสีขาวที่มีลายน้ำมันเปื้อนบ้างเล็กน้อย มือหยาบๆจากงานเติมน้ำมันรถและเช็ดกระจกเป็นอาจิน ปั๊มของก้อยตั้งอยู่ติดกับทุ่งนาเก่า มีแสงไฟสีเหลืองอ่อนๆติดอยู่บนเสาเหล็กสูงๆ แสงไฟกระพริบบ้างเวลาลมแรง เสียงแมลงคืนดังแว่วๆสลับกับเสียงรถที่วิ่งผ่านห่างๆ บางคืนอากาศเย็นมีหมอกบางๆลอยอยู่เหนือพื้นดิน ตอนแรกที่ก้อยเริ่มทำงานที่นี่ เธอแค่คิดว่างานนี้ง่ายๆไม่ต้องใช้สมองมาก แค่เติมน้ำมันเช็ดกระจก ใครจะรู้ว่าวันหนึ่งมันจะกลายเป็นชีวิตที่คุ้นเคยไปแล้วไปไปมามาทำอยู่ที่นี่มา2 ปีแล้ว ชีวิตของก้อยอายุ 23 ปี ผมยาวสีดำมันเงาผิวขาวสองแก้มแดงๆรอยจากแดดจัด ทุกวันที่ปั๊มน้ำมันเปิดลูกค้าส่วนใหญ่จะเป็นผู้ชาย ทั้งรถเล็กรถใหญ่บางคนจริงใจบางคนก็แซวเล่น จนก้อยต้องยิ้มแห้งๆตอบรับ สาวปั๊มสวยจังเลยนะ เติมเต็มเต็มเต็มใจด้วยนะครับ มีแฟนยังครับ ก้อยแค่ยิ้มตอบไป บางทีก็รู้สึกอึดอัดแต่พอเจอทุกวันก็รู้สึกชินไปเอง เช้านี้ รถ10 ล้อสีแดงสนิมสนิมคันใหญ่จอดเข้ามาเติมน้ำมันชื่อเอกชื่อติดอยู่ข้างประตูรถฝั่งคนขับ เขาเปิดประตูลงมาหน้าตาไทยๆตัวโตกำยำ ผิวดำแดงจากแดด เสื้อยืดลายขวางสีแดงกางเกงยีนเก่าๆที่มีรอยซ่อมตรงหัวเข่า รองเท้าบูทหนังดำเปื้อนโคลน เติมเต็มๆนะครับ เสียงลึกๆแบบคนที่คุ้นเคยกับท้องถนน เขาเป็นคนที่ต่างจากคนอื่น ไม่เคยแซวไม่เคยเล่น ทุกครั้งที่มาเติมน้ำมันก็ยิ้มจริงใจ ไม่มีสายตาล่วงเกินก้อยเลย เขาคุยเรื่องรถเรื่องเส้นทางเรื่องอากาศแค่นั้น ครั้งแรกที่เจอเขาก้อยรู้สึกแปลกใจ ทำไมเขาไม่เหมือนคนอื่นเลยนะ ตาของพี่เอกมองตรงๆไม่มีแววแฝง มันทำให้ก้อยรู้สึกปลอดภัย เหมือนเขาให้เกียรติ วันต่อมาเขาก็มาอีก สวัสดีค่ะพี่ สวัสดีครับน้อง ไม่มีแซวไม่มีลวนลาม แต่ทั้งหมดกลับทำให้ก้อยอยากรู้จักเขาให้มากขึ้น ทุกครั้งที่เอกมา ก้อยรู้สึกดีเหมือนมีใครสักคนที่เคารพเธอ ไม่ใช่แค่เห็นว่าเธอเป็นสาวปั๊ม แต่เห็นเธอเป็นคน และนั่นแหละ คือเสน่ห์ที่ทำให้ก้อยเริ่มเฝ้ารอเขา ก้อยเริ่มสังเกตตัวเองว่า เธอเริ่มมองนาฬิการอเวลาที่เขาจะมา บางทีก็เผลอยิ้มเมื่อเห็นรถสิบล้อคันเดิม ใจเธอเต้นแรงทุกครั้งที่เขาเดินเข้ามา สวัสดีครับน้อง สวัสดีค่ะพี่ แม้เสียงจะเบา แต่ในใจมันกลับอบอุ่นเกินจะบรรยาย เช้าวันต่อมา ก่อนออกจากบ้านก็หยิบกระจกขึ้นมา แต่งหน้าเบาๆทาปากสีชมพูอ่อน หวังว่าถ้าเขาเห็นเธอจะดูดี ไม่เคยแต่งหน้าเพื่อใครมาก่อน แต่วันนี้เธออยากให้เขาสนใจ อยากให้เขามองเธอเหมือนที่เธอมองเขา พอเขามาอีก ก็ยิ้มกว้างแต่พยายามเก็บทรง วันนี้น้องดูสวยนะ เขาพูดเบาๆ ก็ยิ้มเขินๆ ขอบคุณค่ะพี่เอก คำชมธรรมดา แต่มันทำให้ใจของเธอละลาย ทุกครั้งที่เขามา ก้อยก็ยิ่งชอบเขามากขึ้นเรื่อยๆ อยากให้เขามีความสุข เหมือนที่เธอรู้สึกดีเวลาอยู่ใกล้เขา นี่แหละ ความเปลี่ยนแปลงเล็กๆจากใจ ที่ค่อยๆขยายใหญ่ขึ้น จากคนไม่เคยแต่งหน้า กลายเป็นคนที่รอคนหนึ่ง ด้วยหัวใจที่เต้นแรง หลังจากที่เอกมาเติมน้ำมันบ่อยขึ้น และเริ่มสังเกตเห็นก้อยแต่งหน้าทุกเช้า เขาเริ่มรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างระหว่างพวกเขา บางทีเขาก็แอบยิ้มเมื่อเห็นก็ยิ้มให้ บางทีก็ถามไถ่เรื่องราวชีวิตของเธอมากขึ้น วันนี้เหนื่อยไหมน้อง อากาศร้อนนะ น้องดูแลตัวเองด้วย เสียงเขาอบอุ่นขึ้นทุกครั้งที่พูด วันหนึ่ง ขณะที่ก้อยกำลังเช็ดกระจก พี่เอกเดินเข้ามาใกล้ น้องทาปากสีชมพูสวยจังเลย ก็ยิ้มเขินๆ พี่ชอบเหรอคะ ชอบสีมันเหมาะกับน้องมาก พี่เอกยิ้มกว้าง ทำให้ใจของก้อยเต้นแรงมาก ก้อยรู้สึกว่าเขาเริ่มสนใจเธอมากขึ้นเหมือนกัน ไม่ใช่แค่เรื่องรถหรือน้ำมันเหมือนเมื่อก่อน แต่เป็นเรื่องของตัวเธอเอง หลังจากนั้นพี่เอกเริ่มนำขนมหรือน้ำหวานมาฝากก้อย กินขนมสิน้อง มันอร่อยนะ เจ้าดังของจังหวัดรับรองความอร่อย ก้อยก็รับไว้ยิ้มขอบคุณ บางครั้งเขาก็แอบถามเรื่องส่วนตัว น้องมีแฟนหรือยัง ก้อยรีบส่ายหัวยังไม่มีค่ะ ดีจังนะเขาพูดเบาๆพร้อมยิ้มแบบมีความหมาย เอกเริ่มหาโอกาสอยู่ใกล้ชิดกับก้อยมากขึ้น บางครั้งก็ชวนไปกินข้าวหลังก้อยเลิกงาน บางครั้ง ก็ขอพาก้อยไปส่งถึงที่บ้าน เขาค่อยๆเริ่มรุกความสัมพันธ์เข้ามาในชีวิตของเธอ ด้วยความจริงใจและอ่อนโยน ก้อยเริ่มรู้สึกว่าเขาให้ความสำคัญกับเธอ เหมือนเธอเป็นคนพิเศษสำหรับเขา ทุกวันเวลาที่พี่เอกมาเติมน้ำมัน ก้อยก็ยิ่งรู้สึกอบอุ่น เพราะเขาไม่ใช่แค่ลูกค้าที่แค่มาเติมน้ำมัน แต่เป็นคนที่เริ่มเข้ามาเติมเต็มหัวใจของก้อย ด้วยความใส่ใจและความรักที่ค่อยๆเติบโตขึ้น วันอาทิตย์วันนี้ คือวันเกิดของก้อย แต่ไม่มีใครรู้หรอก เพราะก้อยไม่เคยบอกใคร ก้อยคิดว่าจะผ่านวันนี้ไปเฉยๆเหมือนปีก่อนๆพอตกเย็นใกล้เลิกงาน ก้อยเห็นรถสิบล้อสีแดงสนิมจอดรออยู่หน้าปั๊ม พี่เอกเดินเข้ามา พร้อมดอกไม้ช่อเล็กๆและกล่องของขวัญ สุขสันต์วันเกิดนะน้องก้อย เธอตกใจอย่างแรง พี่รู้ได้ยังไงคะ พี่แอบดูในบัตรพนักงานวันก่อนเขายิ้ม ใจก้อยรู้สึกอบอุ่นจนแทบพูดไม่ออก ขอบคุณค่ะพี่ วันนี้พี่ขอพาน้องไปดินเนอร์ได้ไหม ก้อยยิ้มตอบแบบไม่ต้องคิดได้ค่ะ พี่เอกพาเธอไปที่ร้านอาหารเล็กๆแบบเก๋ๆไม่ไกลจากปั๊มมากนัก บนโต๊ะมีเทียนไขและดอกไม้ตกแต่งแบบพิเศษ ทำให้ก้อยรู้สึกเหมือนเป็นเจ้าหญิง ระหว่างกินข้าว พวกเขาคุยกันเรื่องชีวิตเรื่องความฝัน พี่เอกบอกว่า พี่อยากให้น้องมีความสุขในวันพิเศษแบบนี้ ก้อยรับมันไว้และรู้สึกว่าวันนี้พิเศษสุดจริงๆ กินข้าวเสร็จ เอกขับรถพาก้อยไปที่ริมถนนเงียบๆจอดตรงข้างต้นไม้ใหญ่สองฝั่ง เส้นทางนี้คือทางลัดที่มีแต่คนในพื้นที่เท่านั้นจะรู้จัก ท้องฟ้าค่ำคืนเต็มไปด้วยดาว น้องอยากกลับบ้านหรือยังเขาเอ่ยถามเสียงเบา ก้อยมองจ้องตากลับไป อยากอยู่กับพี่ต่ออีกนิด เขายิ้มแล้วค่อยๆโน้มตัวเข้ามาใกล้ วันนี้เป็นวันที่พิเศษของน้อง พี่อยากให้มันเป็นวันดีๆในการเริ่มความสัมพันธ์ของสองเรา พี่เอกยื่นมือออกมากำมือเธอไว้ก่อนจะพูด วันนี้พี่รู้สึกดีกับน้องมากเลยนะ พร้อมรอยยิ้มอ่อนๆ ยิ่งได้อยู่ใกล้กันแบบนี้ พี่ก็ยิ่งรู้สึกว่าไม่อยากให้มันจบแค่นี้ ก้อยนั่งตัวแข็ง ยิ้มเขินๆ ใบหน้าแดงก่ำ มันยังไม่จบหรอกค่ะ พี่ยังมาเติมน้ำมันได้อีกตั้งหลายรอบ พี่เอกค่อยๆโน้มตัวเข้าใกล้ พี่ไม่ได้หมายถึงแค่เติมน้ำมันนะ น้อง ด้วยน้ำเสียงอ้อนเบาๆ พี่อยากรู้จักน้องให้มากกว่านี้ อยากอยู่ใกล้ชิดกันแบบที่ไม่มีใครเข้าใกล้ได้ ก้อยได้ฟังใจเต้นแรง พี่หมายถึงอะไรคะ พี่เอกจ้องตาก้อย พี่อยากให้เราได้เป็นมากกว่าพี่น้อง จะได้ไหม มือลูบผมเธอเบาๆ พี่อยากดูแลน้อง อยากให้รู้สึกว่ามีใครสักคนที่อยู่ข้างกายน้องตลอดไป ก้อยมองตากลับไปด้วยสีหน้าหวั่นๆ น้องก็อยากแบบนั้นเหมือนกัน แต่มันกลัวว่าเราจะรีบเกินไปหรือเปล่า พี่เอกเริ่มยิ้มชัดขึ้น พี่ไม่รีบหรอกน้อง ถ้าน้องยังไม่พร้อม พี่ก็จะรอ แต่ถ้าน้องพร้อม พี่ก็อยากให้เรารู้สึกดีกับกันและกัน ให้เต็มที่ไปเลย ก้อยได้ยินถึงกับยิ้มละไม ถ้าพี่จริงใจแบบนี้ น้องก็พร้อมค่ะ พอได้ยินคำตอบพี่เอกยิ้ม แล้วค่อยๆโน้มตัวมาจูบเบาๆ ขอบคุณนะที่ให้โอกาสพี่ เอกค่อยๆโน้มตัวเข้ามาใกล้ มือของเขาค่อยๆลูบหลังก้อยแผ่วเบาอย่างทนุถนอม ใจก้อยเต้นแรงเหมือนจะทะลุออกมาจากร่างกาย พี่เอกกระซิบเบาๆ ไม่ต้องกลัวนะน้อง ก้อยพยักหน้าอ่อนๆ แต่ก็ยังรู้สึกเขินและตื่นเต้น จนกระทั่งเขาเริ่มคลายเสื้อและกางเกงของตัวเอง ก้อยเห็นกระปุกเกียร์แล้วตกใจเล็กน้อย พี่แตงโมมาเลยนะคะเนี่ยก้อยพูดเสียงสั่นๆ พี่เอกยิ้มอ่อนๆ ขอโทษนะน้องพี่ก็ไม่รู้จะทำยังไงดี ก้อยจ้องมองตาพี่เอกกลับไป ไม่เป็นไรค่ะน้องก็ใจสู้อยู่หรอก เขาเอามือมาจับมือก้อย ถ้าน้องกลัวเจ็บพี่จะค่อยๆนะ ก้อยยิ้มเขินๆ ไม่กลัวหรอกค่ะแค่คิดไม่ถึงว่ามันจะขนาดนี้ เอกค่อยๆโน้มตัวเข้ามาใกล้ชิดอีกครั้ง ก้อยรู้สึกร้อนวูบวาบ ใบหน้าแดงเหมือนลูกตำลึงสุกแต่ก็ยังใจสู้ ทั้งคู่ค่อยๆเริ่มสัมผัสกันอย่างเต็มที่ ทุกอย่างมันช้าและอบอุ่น เหมือนว่าเราทั้งคู่พร้อมจะก้าวผ่าน ความกลัวและความตื่นเต้นครั้งนี้ไปด้วยกัน บนรถ10 ล้อที่ใหญ่โต แต่ตอนนี้ กลับรู้สึกเป็นพื้นที่ส่วนตัวของพวกเขา เสียงคำรามเบาๆของพี่เอก เสียงหายใจของก้อยที่ถี่ขึ้น ทุกอย่างมันเป็นไปตามธรรมชาติ ไม่มีใครบังคับกัน จนกระทั่งทั้งสองพากันถึงพิชิตยอดเขา พวกเขาทั้งคู่รับรสกันแบบอิ่มเอมเต็มอุรารอยยิ้มออกมาบนใบหน้า หลายอาทิตย์ผ่านไป ความสัมพันธ์ของพวกเขาค่อยๆลึกซึ้ง ทุกครั้งที่เอกมาเติมน้ำมัน ก้อยก็รู้สึกเหมือนโลกสวยสีชมพู พวกเขาคุยกันทุกเรื่อง ถึงความฝันถึงอนาคตที่อยากเดินไปด้วยกัน แต่ก้อยไม่เคยถามจริงๆว่า พี่เอกมีใครรออยู่ที่บ้านหรือเปล่า ความลับมันไม่มีในโลก พวกเราอยู่บนรถ10 ล้อ พี่เอกลงไปซื้อน้ำมะพร้าวแล้วลืมมือถือไว้ ก้อยก็ได้เห็นหน้าจอโทรศัพท์กระพริบด้วยข้อความ พ่อครับตอนนี้ลูกกับแม่รออยู่ที่บ้านนะ ใจก้อย หยุดนิ่ง เหมือนโลกทั้งใบพังทลายลงมาในพริบตา มือสั่น ใจเต้นแรงด้วยความกลัว แต่มือก็ยังกอดโทรศัพท์ไว้แน่น ก้อยไม่รู้จะทำยังไงดี ระหว่างทางเดินของหัวใจที่เคยอบอุ่น ตอนนี้กลับกลายเป็นความเจ็บปวดที่แสนทรมาน เอกรีบเดินกลับขึ้นมาที่รถด้วยความลุกลี้ลุกลน หาโทรศัพท์อยู่เหรอพี่ ก็เงยหน้าขึ้นมองเขา ตอนนี้เหลือแต่คำถามเต็มไปหมด พี่มีครอบครัวแล้วเหรอคะ เอกนิ่งไปสักพัก ตาเขาเศร้าลงทันทีที่ถูกจับได้ ใช่ พี่มีลูกมีเมียอยู่ที่บ้าน แล้วทำไมพี่ถึง ก็ถามเสียงสั่น พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน บางทีพี่ก็เหงา บางทีพี่ก็อยากมีใครสักคนที่เข้าใจ เขาพูดเบาๆแบบคนที่รู้สึกผิด ก้อยได้ยิน ร้องไห้เสียใจด้วยน้ำตานองหน้า และรีบลงจากรถ วิ่งหนีเข้าปั๊มไปแบบคนเสียสติ เอกมองตาม แต่ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้แล้ว หลังจากที่ก้อยรู้ว่าเอกมีลูกมีเมียแล้ว คืนนั้นทั้งคืนก้อยนอนไม่หลับ ร้องไห้ตลอดเวลา ใจสับสน เจ็บปวด แต่ก็ยังคิดถึงเขา อยากให้เขากลับมาเหมือนเดิม แต่ก็รู้ว่ามันผิด เช้าวันต่อมา พี่เอกก็มาหาก้อยที่ปั๊มอีก พี่ขอโทษนะ พี่ไม่ควรปิดบังเรื่องแบบนี้ พี่ขอโอกาสอีกครั้งได้ไหม เขาถาม พี่รักน้องจริงๆ ขอแค่ให้พี่ได้อยู่ใกล้ชิดกับน้องอีกครั้ง ถึงใจก้อยจะเต้นแรงสองจิตสองใจ อยากจะตอบตกลง อยากจะยอมแพ้กับความรู้สึก แต่สุดท้าย ก้อยก็ยังยึดมั่นในศีลธรรมของตัวเอง พี่น้องรู้ว่าพี่ดีกับน้องมาก แต่พี่มีครอบครัวแล้ว น้องไม่สามารถทำแบบนี้ได้ น้องรักพี่นะ แต่รักตัวเองด้วย น้องไม่อยากทำร้ายใคร ไม่ว่าจะเป็นเมียพี่ลูกพี่ หรือแม้แต่ตัวพี่เอง น้องขอตัวไปก่อนนะคะ เราจบกันคือทางออกที่ดีของทุกฝ่าย เอกก้มหน้านิ่งไปสักพักใหญ่ พี่เข้าใจขอโทษนะ เขาพูดเสียงเบาแบบคนที่รู้สึกผิดจริงๆ ก้อยเดินจากไปด้วยน้ำตา ปล่อยให้เขายืนอยู่ตรงนั้น โลกของก้อยที่เคยอบอุ่น ตอนนี้กลับเงียบเหงา สุดว้าเหว แต่ก้อยภูมิใจในตัวเอง ที่กล้ายืนหยัดกับสิ่งที่ถูกต้อง ถึงแม้หัวใจจะเจ็บปวดแค่ไหน ก้อยก็ยังยึดมั่นในศีลธรรมของตัวเอง ขอบคุณที่รับฟังเรื่องราวร้อนแรงของก้อยกับคนขับสิบล้อนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดถูกใจ และติดตามเพื่อไม่พลาดตอนต่อไป แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าอยากฟังแนวไหนอีกเม้นบอกกันได้เลยจ้าแอดมินพร้อมบวก